สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ช่องสีหมอกบอกข่าว มีข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวนานะครับ ที่จะมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบนะครับสำหรับในวันที่ 6 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดนะครับ ครั้งที่ 1/2564 ว่าที่ประชุมมีมติพิจารณาเดินหน้าโครงการประกันรายได้ข้าวเปลือกปีที่ 3 โดยยังคงดำเนินตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเดิมทั้งหมดนะครับ พร้อมกันนี้ได้วางเงินงบประมาณไว้ใช้กับโครงการประกันรายได้ไว้ที่ประมาณ 80,000 ล้านบาท และงบประมาณสำหรับมาตรการเสริมประมาณ 8,000 ล้านบาท คาดว่าจะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวนบข.นะครับ ซึ่งมีนายกเป็นประธานได้ในช่วงวันที่ 23 สิงหาคม 2564 นี้นะครับ ก่อนที่จะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปนะครับสำหรับสถานการณ์การประเมินผลผลิตข้าวในปี 2564 นี้นะครับ คาดว่าจะอยู่กันที่ราวๆ 26 ล้านตันสำหรับข้าวเปลือกนะครับ ซึ่งปริมาณเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบจากปีที่ผ่านมา 4.58% นะครับ เป็นผลมาจากฝนดีน้ำดีนะครับ ส่งผลให้ผลผลิตข้าวเพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งนี้นอกจากโครงการประกันรายได้ก็ยังมีมาตรการเสริมคู่ขนานนะครับ ที่จะช่วยให้เกษตรกรนะครับ เช่น สนับสนุนให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวชะลอการขายนะครับ ในช่วงที่ข้าวออกสู่ตลาดจำนวนมากนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ราคาตกต่ำจนเกินไปนะครับ โดยเกษตรกรที่จะชะลอการขายข้าวนะครับ จะได้รับเงินช่วยเหลือตันละ 1,500 บาทนะครับ ช่วยเหลือดอกเบี้ยเงินกู้นะครับ ให้กับสหกรณ์หรือโรงสีข้าวนะครับ ที่เก็บสต็อกข้าวไว้นะครับ และไม่ปล่อยออกสู่ตลาดนะครับ โดยชดเชยดอกเบี้ย 3% นะครับและส่งเสริมการส่งออกข้าวโดยช่วยดอกเบี้ย 3% เป็นเวลา 6 เดือนนะครับ ในเดือนตุลาคม 2564 ถึงเดือนมีนาคม 2565 นะครับ ที่สำคัญเลยครับ เกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 นะครับ ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ 2564 และภาคใต้นะครับ ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน 2564 นะครับ ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ และการจ่ายเงินส่วนต่างจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับ ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ส่วนภาคใต้นะครับ จะเริ่มจ่ายเงินส่วนต่างตั้งแต่เดือนมีนาคม 2565 นะครับถึงพฤษภาคม 2565 ครับนี่ก็เป็นข่าวดีๆนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับสำหรับการปลูกข้าวในปีฤดูกาลนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับโชคดีนะครับผลผลิตเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกๆท่านนะครับสำหรับช่องสีหมอก Channel นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับถ้าพี่น้องเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องสีหมอกบอกข่าวนะครับเพื่อจะได้นำคลิปดีๆนะครับมาแจ้งให้พี่น้องตลอดทุกๆวันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ